สวัสดีค่ะ น้องขอเล่าขอเสนอหนังแนวระทึกขวัญ ชื่อเรื่อง The Boy Next Door รักอำมหิตหนุ่มจิตข้างบ้าน แคลร์นางเอกของเรา ขณะที่เธอกำลังวิ่งออกกำลังกาย เธอก็คิดถึงเรื่องของแกเรตสามีของเธอที่เขาแอบนอกใจ เธอจึงไล่เขาออกไปจากบ้าน แคลร์เอาเรื่องทั้งหมดมาปรึกษาวิกกี้เพื่อนสนิทของเธอ วิกกี้เห็นใจและบอกให้แคลร์เซ็นใบหย่าไปซะ เพราะมันก็ผ่านมาตั้งเก้าเดือนแล้ว แต่แคลร์ดูเหมือนจะยังรักแกเรตอยู่ และบอกว่าวันนี้แกเรตจะมากินข้าวที่บ้าน เพราะเป็นวันเกิดของเควิน แกเรตให้ชุดคอมพิวเตอร์เป็นของขวัญวันเกิดให้เควิน บรรยากาศทุกอย่างกำลังไปได้สวย สุดสัปดาห์นี้แกเรตก็ชวนทุกคนไปตั้งแคมป์เหมือนเมื่อก่อน แต่แคลร์กับแกเรตก็มีปากเสียงกันซะก่อน แคลร์จึงปฏิเสธที่จะไปตั้งแคมป์ด้วย รุ่งเช้า ขณะที่แคลร์กำลังจะออกไปข้างนอกกับเควิน อยู่ๆประตูโรงรถก็ค้าง และเปิดขึ้นไม่สุด สองแม่ลูกพยายามช่วยกันซ่อม อยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งโผล่มาช่วย เขาแนะนำตัวว่าชื่อโนอา เป็นหลานของลุงแซนบอน บ้านข้างๆ โนอาอาสาซ่อมประตูให้ เขาชวนเควินออกไปซื้ออะไหล่เพื่อมาเปลี่ยน ลุงแซนบอนบอกแคลร์ว่าพ่อแม่โนอาเพิ่งเสียไป ลุงคือญาติคนเดียวที่เหลืออยู่ ที่ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง เควินได้ถามเรื่องของโนอา เขาบอกว่าเพิ่งย้ายมา และมีบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้ต้องเริ่มเรียนมัธยมปลายใหม่ ที่โรงเรียนมอนโล เควินบอกเขาก็เรียนที่นี่ แม่เขาก็สอนที่โรงเรียนนี้เหมือนกัน พอถึงตอนจ่ายเงิน เควินกับเขินสาวสวยที่ชื่อแอลลี่ โนอาก็ให้กำลังใจ ขณะที่กำลังคุยกับแอลลี่ ก็มีกลุ่มของเจสันที่คอยแกล้งเควิน เข้ามากวนเขา ถึงบ้าน โนอาก็เล่าเรื่องที่มีคนมาแกล้งเควินให้แคลร์ฟัง แคลร์บอกขอบคุณที่ช่วยซ่อมประตู และที่เป็นเพื่อนกับเควิน ความสัมพันธ์ของเควินและโนอาก็สนิทกันมากขึ้น ระหว่างที่ทานข้าว นิกกี้ก็ถามถึงลุงแซนบอนว่าจะอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหน แคลร์จึงบอกโนอาว่าระหว่างนี้ ถ้าไม่อยากทานข้าวคนเดียว ก็ให้มาทานข้าวบ้านเธอได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ และก็มาถึงสุดสัปดาห์ที่แกเรตต้องมารับเควินไปตั้งแคมป์ ตอนกลางคืน ขณะที่แคลร์กำลังแต่งตัวเพื่อออกไปข้างนอก เธอก็มองเห็นโนอากำลังโป๊อยู่ เธอแอบมอง โนอาเองก็เหมือนจะรู้ตัว แคลร์มาที่ร้านอาหาร วิกกี้ได้นัดคู่เดทให้แคลร์ แต่เขาพูดไม่ค่อยเข้าหูแคลร์สักเท่าไหร่ เธอจึงขอตัวกลับก่อน แคลร์กลับมานั่งดื่มไวน์ต่อที่บ้าน อยู่ๆโนอาก็โทรมาถามเรื่องไก่แช่แข็งที่เขาพยายามจะทำอาหาร แคลร์เลยบอกเดี๋ยวไปช่วยทำให้ ที่โต๊ะอาหาร โนอาจ้องหน้าแคลร์ มองเธอและชมว่าเธอสวย แคลร์อึดอัดจึงจะกลับบ้าน โนอาก็เข้ามากอดเธอ จูบเธอ ตอนนี้บรรยากาศทุกอย่างเป็นใจ บ้านก็ไม่มีคนอื่นอยู่ ฝนก็ตก ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์จากไวน์ และการที่เธอห่างจากสามีมานาน เธอจึงปล่อยใจไปกับโนอา ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแคลร์ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและบอกกับโนอาว่าเธอไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เธอขอโทษและขอให้โนอาลืมเรื่องที่เกิดขึ้นโนอาโมโหเขาไม่พอใจที่ได้ยินแบบนั้น เควินกลับมาถึงบ้านเขาขอให้แกเรตอยู่ทานมื้อเย็นด้วยอยู่ๆโนอาก็มาหาเควินที่บ้านแคลร์เลิ่กลั่กทำตัวไม่ถูกก่อนแกเรตกลับแคลร์ได้ถามว่าจะเอายังไงเรื่องของเรามันคาราคาซังมานานแล้วแกเรตก็ยืนยันว่าเขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วอยากจะขอโอกาสแคลร์ดีใจเพราะใจจริงเธอก็ไม่ได้อยากจะหย่า ตอนนี้ทุกอย่างที่พวกเขาคุยกันอยู่ในสายตาของโนอาทั้งหมด รุ่งเช้าที่โรงเรียนอยู่ๆครูใหญ่ก็เข้ามาในห้องที่แคลร์สอนและบอกว่าเขาอนุมัติคำขอที่ขอให้โนอามาเรียนกับแคลร์แคลร์วิ่งออกมาคุยกับครูใหญ่แต่ครูใหญ่ก็ยื่นเอกสารให้แคลร์ดูบอกว่ามันส่งมาจากเมลของแคลร์เองนะ กลับมาบ้านแคลร์พยายามหาว่าใครเป็นคนส่งเมลหาครูใหญ่ถามเควินเควินบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอยู่ๆโนอาก็โผล่มาแคลร์จึงบอกกับเควินว่าเย็นนี้พ่อจะมากินข้าวที่บ้านนะแม่อยากให้มีเฉพาะเราสามคนและโนอาก็ได้ยินทั้งหมด โนอาพาเควินมาซ้อมยิงปืนระหว่างนั้นเขาก็พูดถึงเรื่องของแกเรตที่ทิ้งเควินกับแม่ไปมีคนอื่นเควินอึ้งในสิ่งที่โนอาเล่า มื้อค่ำเควินโมโหพ่อและต่อว่าเขาที่หายไปและทิ้งให้เขาอยู่กับแม่มาตั้งเก้าเดือนแคลร์พยายามห้ามจากนั้นเควินก็ลุกออกไป ตอนเย็นที่โรงเรียนเควินมาเรียนชกมวยกับโนอาโนอาก็ถามถึงเรื่องแกเรตและยังปั่นหัวเควินต่อว่าอย่าให้แม่นายเป็นของตายของเขาเควินได้ยินก็ยิ่งโมโหจึงพยายามชกจนภูมิแพ้กำเริบเขาล้มลงโนอาตกใจวิ่งไปค้นกระเป๋าเควินเพื่อหายาและโชคดีที่โนอาช่วยเควินไว้ได้ทัน ที่ห้องทำงานวิกกี้เอาดอกไม้มาให้แคลร์และแซวว่าแกเรตลุกหนักในช่วงนี้แคลร์ทำท่าเขินและรีบโทรไปขอบคุณแกเรตแต่แกเรตกลับงงและถามว่าแคลร์พูดเรื่องอะไรแคลร์รู้ได้ทันทีว่าดอกไม้นี้ส่งมาจากใครแคลร์มาหาโนอาทันทีถามเรื่องดอกไม้และเรื่องที่เขาแฮกอีเมลด้วยและเธอยังเตือนโนอาอีกว่าอย่าพยายามทำให้เควินเกลียดพ่อของเขาโนอาโวยวายว่าที่เขาช่วยเควินล่ะไม่เห็นขอบคุณเขาเลยแคลร์จึงบอกว่างั้นเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ที่ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเควินมาซื้อของเขาเจอแอลลี่และชวนเธอไปเดทที่งานโรงเรียนเธอตกลงแต่สายตาของเธอกลับมองผ่านเควินไปที่โนอาเหมือนมีอะไรบางอย่าง ตอนค่ำแคลร์กลับมาพร้อมแกเรตแกเรตจูบแคลร์แคลร์พยายามห้ามใจและปฏิเสธแกเรตบอกว่าเธอยังไม่พร้อมทางด้านโนอาเขามองเห็นรถแกเรตจอดอยู่เขาโมโหนึกว่าแกเรตนอนค้างที่บ้านกับแคลร์เขารู้สึกหวงภาพที่เขาเคยมีอะไรกับแคลร์ก็ลอยมาเขาพยายามข่มใจเอาไว้ จนเช้าแกเรตและแคลร์เดินออกมาจากบ้านพร้อมกันพอแกเรตออกไปโนอาก็รีบขับรถมาขวางเขาด่าแคลร์วันไหนจะเริ่มต้นกันใหม่ไงทำไมทำแบบนี้แล้วเควินก็เดินมาและถามว่าเกิดอะไรขึ้นแคลร์เลยบอกให้อยู่ห่างๆโนอาไว้เควินก็โมโหว่าอย่ามาห้ามให้เขาคบเพื่อนดีๆแม่ถูกพ่อปั่นหัวมาใช่ไหมและเควินก็เดินหนีและขึ้นรถโนอาไป ที่โรงเรียนเควินก็ถูกแก๊งของเจสันแกล้งอีกแล้วอยู่ๆโนอาโผล่มาจากไหนไม่รู้ทั้งเตะทั้งต่อยเจสันจนเขาสาหัสวิกกี้มาห้ามก็โดนเหวี่ยงไปด้วย โนอาถูกเรียกมาสอบสวนโดยวิกกี้ที่เป็นรองอาจารย์ใหญ่เธอบอกว่าไม่แปลกใจที่โนอาทำแบบนี้พอที่โรงเรียนเก่าโนอาก็ถูกไล่ออกมาโนอาโมโหและต่อว่าวิกกี้ว่าเป็นอีป้าแอ๊บแบ๊ววิกกี้โมโหและเธอไล่โนอาออกทันที วันงานโรงเรียนมาถึงเควินเอาดอกไม้ที่เตรียมไว้มาให้แอลลี่แอลลี่ยังบอกแคลร์อีกว่าก๊อกน้ำในห้องชายรั่วช่วยไปดูให้หน่อยพอแคลร์มาถึงเธอก็เจอกับน้ำท่วมเต็มพื้นและยังเจอผนังที่พ่นสเปรย์ว่าฉันได้กับแคลร์ปีเตอร์สันแล้วจากนั้นโนอาก็โผล่ออกมาเขาต่อว่าแคลร์ว่าพอผัวกลับมาก็ไม่สนใจเขาเลยแคลร์บอกว่าคืนนั้นเธอแค่เผลอใจไปมันไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นโนอาพยายามจะข่มขืนแคลร์แคลร์สู้และบอกโนอาว่าอย่าคิดว่าแค่เขียนกำแพงแล้วเธอจะกลัวโนอาไม่มีหลักฐานอะไรไม่มีใครเชื่อโนอาหรอก ตอนดึกแคลร์กำลังจะนอนเธอได้ยินเสียงเพลงดังมาจากบ้านของโนอาลุกไปดูเธอก็เจอกับภาพที่โนอากำลังมีอะไรกับแอลลี่ใช่ค่ะแอลลี่เดียวกับที่เควินจีบนั่นแหละค่ะ เช้าวันต่อมาแคลร์มาถึงโรงเรียนสายไปหน่อยมีนักเรียนมารออยู่เต็มหน้าห้องไปหมดพอเข้าห้องไม่ได้เธอจึงไขกุญแจเพื่อปลดล็อกพอเปิดเข้าไปเธอก็ต้องตกใจที่มีภาพของเธอตอนที่มีอะไรกับโนอาเต็มห้องไปหมดแคลร์ล็อกห้องทันทีและรีบเก็บรูปให้หมดครูใหญ่เห็นนักเรียนยังไม่เข้าห้องก็เคาะเรียกแคลร์ครูใหญ่กำลังจะเปิดเข้ามาแต่โชคดีของแคลร์ที่เธอเก็บรูปทั้งหมดได้ทัน ตอนเย็นแกเรตแวะมารับเควินที่โรงเรียนเขาพยายามจะปรับความเข้าใจกับเควินเขาชวนเควินไปขับรถแต่ทางที่ไปเป็นโค้งลงเนินเขาแกเรตพยายามบอกให้เควินขับช้าๆเควินยังโมโหจึงเร่งเครื่องขึ้นไปอีกพอถึงโค้งลาดชันเควินพยายามเหยียบเบรกแต่มันกลับเบรกไม่อยู่จนเกือบชนรถที่ขับสวนมาแต่สุดท้ายก็โชคดีที่หยุดรถได้โดยที่ไม่มีใครเป็นอะไรแคลร์ขับรถมาถึงบ้านเจอรถแกเรตจอดอยู่สภาพพังยับเธอรีบเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ได้มีแค่สองพ่อลูกยังมีโนอานั่งอยู่ด้วยโนอาลุกมาหาแคลร์ที่ครัวเธอต่อว่าเรื่องที่โนอาปริ้นรูปมาติดที่ห้องเรียนโนอาบอกว่าไม่ได้มีแค่รูปมีเป็นวิดีโอด้วยเขาขู่ให้แคลร์ไปหาเขาคืนนี้ไม่งั้นจะเอาวิดีโอให้แกเรตและเควินดู แคลร์มาตามนัดโนอาเธอถามหาวิดีโอและถามโนอาว่าต้องการอะไรเธอยังบอกโนอาอีกว่าเรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้เธอมีลูกและสามีแล้วแต่โนอาก็ยังยืนยันว่าจะไม่มีวันปล่อยแคลร์ไปแคลร์โมโหตบหน้าโนอาและรีบออกไปทันที วันต่อมาแคลร์เอาเรื่องทั้งหมดมาปรึกษาวิกกี้เธอนึกว่าตอนแรกเรื่องมันจะจบเธอไม่รู้ว่าโนอาจะเป็นโรคจิตแถมโนอายังถ่ายวิดีโอเก็บไว้อีกด้วยเธอไม่อยากเสียงานและครอบครัวไปวิกกี้จึงบอกว่าจะช่วยแคลร์เอง ตอนเย็นโนอาก็ขับรถตามรถแคลร์อีกแคลร์ขับรถปาดไปปาดมาหลอกให้โนอาขับรถตามแต่พอรถติดโนอามองไปที่รถกลับเป็นวิกกี้ที่ขับรถของแคลร์อยู่โนอารู้ได้ทันทีว่าเขาโดนหลอกแล้วเขากลับรถกลับบ้านทันทีวิกกี้รีบโทรไปบอกแคลร์ว่าโนอารู้ตัวแล้วและกำลังกลับทางด้านแคลร์ก็กำลังแอบเข้ามาที่บ้านของโนอาเพื่อตามลบวิดีโอแคลร์รีบตามหาคอมพิวเตอร์ที่เก็บไฟล์เธอเจอสายไฟลากลงไปยังห้องใต้ดินภายในนั้นมีรูปของเธอแปะอยู่เต็มไปหมดพอเจอคอมเปิดดูก็ต้องตกใจพอมีรูปของเธอที่ถูกแอบถ่ายอยู่เต็มไปหมดสุดท้ายเธอก็เจอไฟล์วิดีโอเธอจัดการลบมันทุกอย่างก่อนออกไปเธอยังเจอกับโฟลเดอร์ข้อมูลรถของแกเรตและรถมินิแวนแคลร์สงสัยแต่เธอก็ต้องรีบออกไป แคลร์รีบกลับมาบ้านล็อกประตูและโทรหาวิกกี้เธอบอกว่าลบวิดีโอเรียบร้อยแล้วและเจออะไรบางอย่างเข้าวิกกี้มีเพื่อนเป็นตำรวจใช่ไหมเธอมีเรื่องต้องปรึกษาอยู่ประตูหน้าบ้านก็มีคนพยายามจะเข้ามาแคลร์ตกใจมากแต่สุดท้ายก็คือเควินนั่นเองวิกกี้เป็นห่วงแคลร์มากบอกให้แคลร์มานอนที่บ้านในคืนนี้แต่พอวางโทรศัพท์วิกกี้กลับถูกฟาดหัวจนสลบทันที แคลร์มาที่เมืองที่โนอาเคยอยู่และมาหาเพื่อนตำรวจของวิกกี้เธอมาถามเรื่องอุบัติเหตุของพ่อแม่โนอาตำรวจพามาดูซากรถใช่แล้วมันคือซากรถมินิแวนแคลร์หายข้องใจทันทีเกี่ยวกับโฟลเดอร์ข้อมูลรถมินิแวนในคอมของโนอา ตอนค่ำโนอาโทรหาเควินขอให้เควินกับพ่อมาช่วยเขาซ่อมรถแทรกเตอร์ให้วิกกี้หน่อยตอนนี้โนอาได้จับวิกกี้ไว้อยู่ๆแคลร์ก็โทรมาและบอกว่าเธอมั่นใจแล้วว่าโนอาคือคนที่ตัดสายเบรกรถของพ่อแม่ตัวเองและอาจทำแบบเดียวกันกับรถของแกเรตโนอารีบวางสายทำให้แคลร์รีบมาเพราะเป็นห่วงพอมาถึงบ้านวิกกี้ก็ปิดไฟมืดแคลร์พยายามเรียกและตามหาสุดท้ายก็เจอวิกกี้กลายเป็นศพและเธอพยายามจะขับรถหนีและโทรเรียกตำรวจแต่ก็โดนโนอาจับได้ซะก่อนโนอาพาแคลร์เข้าไปในโรงนาซึ่งที่นั่นเขาได้จับเควินและแกเรตมัดไว้อยู่ก่อนแล้วแคลร์เข้าไปหาเควินเพราะอาการภูมิแพ้เริ่มจะกำเริบอีกแล้วแต่เควินบอกว่ายังไหวให้แคลร์เก็บเข็มฉีดยาของเขาไว้ก่อนโนอาเข้าไปทำร้ายแกเรตและจะฆ่าเขาแคลร์พยายามถ่วงเวลาและหาโอกาสใช้เหล็กฟาดโนอาพอฟาดเสร็จเธอก็รีบไปช่วยแกะเชือกให้เควินแต่แคลร์คงฟาดไม่แรงพอโนอาฟื้นขึ้นมาจิกหัวลากเธอไปกับพื้นเขาเอาน้ำมันเทราดลงบนพื้นและจุดไฟตอนนี้ไฟเริ่มไหม้ลามไปทั่วแล้วแกเรตพยายามที่จะปลดเชือกออกเขาทำได้และรีบเข้ามาช่วยแคลร์ที่โดนบีบคออยู่โนอาสู้ไม่ได้จึงชักปืนขึ้นมายิงจนแกเรตล้มลงโนอาจะพาแคลร์หนีแต่เธอใช้เข็มฉีดยาของเควินแทงเข้าไปที่ตาของโนอาเขาร้องด้วยความเจ็บปวดและใช้ปืนยิงออกไปแบบไร้ทิศทางแคลร์เกือบถูกยิงแต่เควินก็มาช่วยได้ทันแคลร์พยายามล่อให้โนอามาทางเธอพอมาถึงจุดเธอก็ปล่อยเครื่องยนต์ของรถแทรกเตอร์ตกลงมาใส่โนอาทันทีจนโนอาแน่นิ่งไป ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกช่วยพยุงกันออกมาข้างนอกในขณะที่ไฟก็โหมไหม้ตำรวจกับรถพยาบาลมาถึงทุกอย่างคลี่คลายทั้งสามคนปลอดภัยจากหนุ่มข้างบ้านผู้คลั่งรักแล้ว จากการเผลอใจแค่เพียงหนึ่งคืน กลับนำมาสู่หายนะอย่างคาดไม่ถึง จะรักจะชอบหรือจะเผลอใจให้ใคร ดูกันดีๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรักอำมหิตหนุ่มจิตข้างบ้าน เพื่อนๆอยากให้เราสปอยหนังแนวไหน เรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ติดตามพวกเราได้ทั้งช่อง YouTube และ Facebook นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย